สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเมนู ข้าวผัดรถไฟ หรือข้าวผัดโบราณ แต่ก่อนรับชม กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วเรามารับชมคลิปกันเลย ไก่ชิ้น มะเขือเทศหอมใหญ่หั่นเต๋า คะน้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช กระเทียมสับ ผัดให้หอม ใส่ไก่ลงกระทะ ซอสปรุงรส ตอกไข่ใส่กระทะ ใส่แล้วแต่ชอบครับ มากน้อยเท่าไหร่ รอไข่เซ็ตตัว ข้าวสวย คลุกเคล้าให้ทั่ว ใส่คะน้า หอมใหญ่ มะเขือเทศ น้ำตาล ผงปรุงรส ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ เติมซีอิ๊วดำ คลุกเคล้าให้ทั่ว ช่วงนี้เร่งไฟแรงนิดนึง ตักใส่จาน โรยพริกไทย ต้นหอมซอย ไข่ดาว และพริกน้ำปลา มะนาวหนึ่งซี่ บีบมะนาว มาพร้อมรับประทานกันเลย อาม อร่อย ครับ สุดท้ายท้ายสุด ตามธรรมเนียม รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และขอขอบคุณที่กรุณารับชมคลิปกันจนใกล้จบ ถ้ามีความคิดเห็นหรือติชม อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันเข้ามานะครับ หรือจะแนะนำอยากชมเมนูอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามา ส่วนคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ